วัดสระมณี สร้างเมื่อพุทธศักราช 2338 ชื่อนี้ตั้งตามเหตุการณ์สืบเนื่องจากอดีต โดยมีผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่าต่อกันมาว่า ได้พบเห็นแสงคล้ายดวงแก้วชนิดหนึ่ง ซึ่งต่อมาชาวบ้านได้เรียกแสงคล้ายดวงแก้วนั้นว่า แก้วมณีโชติ เมื่อถึงวันดีคืนดี วันสำคัญทางศาสนา ก็จะมีผู้พบเห็นแสงนี้ลอยขึ้นมาเหนือสระและเปล่งแสงประกายสวยงาม ต่อมาเมื่อชาวบ้านได้สร้างวัดนี้ขึ้นในบริเวณนั้น ก็ได้ให้ชื่อวัดนี้ว่า วัดสระมณีโชติ ซึ่งต่อมาหลายปีจนถึงปัจจุบันนี้คำว่าโชติได้หายไปเหลือแต่คำว่า สระมณี หากจะกล่าวถึงอายุของสระน้ำแห่งนี้ก็ไม่อาจมีผู้ใดที่จะสามารถระบุได้ว่าสระน้ำแห่งนี้เริ่มเป็นสระน้ำตั้งแต่พ.ศ.ใด ไม่มีผู้ใดสามารถยืนยันได้ เพราะจากคำบอกเล่าของชาวบ้านแถวนั้นหรือผู้เฒ่าผู้แก่ ก็ต่างพูดกันว่าสระน้ำแห่งนี้เป็นสระน้ำที่คู่บ้านคู่เมืองตั้งแต่สมัยโบราณ เมื่อถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็จะมีผู้พบเห็นแสงไฟที่เรียกกันว่าแสงมณีโชติลอยขึ้นมาจากสระน้ำและอยู่เหนือสระน้ำ จากคำบอกเล่านี้ สันนิษฐานได้ว่าแสงไฟที่ว่าอาจจะเป็นลูกไฟของพญานาคที่แสดงสายานุภาพ แสดงความยินดีหรือรับรู้ถึงการจัดกิจกรรมต่างๆของทางวัดแห่งนี้ วัดสระมณีตั้งอยู่บ้านผักตบ หมู่ 2 ตำบลผักตบ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี สำหรับใครที่รับชมคลิปนี้อยู่ สามารถเข้าไปสักการะบูชา กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดสระมณีแห่งนี้ได้ ตามที่อยู่ที่ผมได้กล่าวข้างต้นเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบพบแต่สิ่งดีเจริญรุ่งเรืองนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ